โอ้โหครับจะเหนือครับจะเหนือไปไหนครับ <laughs> จังหวะนี้ไม่เข้าครับ3คู่ มายังไง โอ้ยครับ1-0ครับเทศบาลกำแพงครับขึ้นนำไปแล้วครับ คนที่สองของหมอหอยครับผู้ทำประตูตีเสมอพี่เอไส้กรอกครับหมายเลข64ครับ ส่งเข้าประกวดครับ พี่เอไส้กรอกครับ อย่ายิงเหมือนพอเก่งนะครับ พี่เอลูกนี้โอ้โห ยิงชนเสาเข้าไปครับโอ้โห1-1ครับคนที่สองของหมอหอยครับ ส่วนคนที่สองของเทศบาลครับเฮียตีครับแน่มาแล้วครับผู้จัดการทีมผู้สนับสนุนทีมเทศบาลตำบลกำแพงครับหมายเลข19ครับเฮียตีของเราครับ นอกจากจะเป็นผู้สนับสนุนแล้วยังมาให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ หมายเลข19ครับ โอ้ย ตียิงลูกนี้ยกกลางครับโอ้โห ประตูก็ใหญ่ครับเหตุไฉนยิงใส่เสาใส่คานครับ2-1 ประตูต่อ 1ครับแม่คนที่สามของทีมหมอหอยครับพี่ตูนครับ พี่ตูนครับพี่ตูน ปรากฏซิ่งครับยังไม่ได้กินสักตัวนะครับ พี่ตูนยิงลูกนี้โอ้โหครับยิงผมเหลือเกินครับเฉียดเสาเข้าไปครับนำ3ประตู2-1ครับ เทศบาลกำแพงครับคนที่สามคนสุดท้ายครับยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับยิงไม่เข้าก็คือแพ้เลยนะครับครูเอ็กครับมาแล้ว ความกดดันอยู่ที่หมายเลข28ครับ วันนี้ครับคนสุดท้ายของเทศบาลตำบลกำแพงครับ โอ้ครับยิงตีเสมอครับ2-2ครับ ต่อไปเป็น sudden death ครับ คนต่อคนแล้วครับหมอหอย FC ครับนี่ผู้ตัดสินไม่มีหมายเลขนะครับต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ฮะ บริยินบอกมาบอกแก่ๆยังสิได้ยิน <laughs> นะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำ3-2ครับหมอหอย FC ครับ sudden death ครับ จังหวะนี้ถ้าไม่เข้านี่แพ้เลยครับครูหมีครับมาแล้วครับ พี่ประหัตของเราครับนี่ ฮะ ได้เลยครับ ผมจะกินอย่างเดียวเลยครับวันนี้หมายเลข28ครับพี่ประหัตครับครูหมีของเราครับเข้าเพื่อเสมอครับ โอ้ ไม่เอาแม่ผลการแข่งขันครับ เป็นหมอหอย FC ครับที่ชนะไปครับ จุดโทษครับ 4 ประตู